สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาสู่ในประเทศไทย น่าจะมาแล้วหรือว่ากำลังที่จะถึงเร็วๆนี้นะครับทีนี้วัคซีนไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นาก็ตามนะครับเป็นวัคซีนซึ่งได้รับการอนุมัติให้สามารถจะฉีดในเด็กตั้งแต่อายุ 12 ปีเป็นต้นไปนะครับซึ่งมีการศึกษาทั้งใน ระยะที่ 3 แล้วก็ในประชากรกลุ่มใหญ่นะครับทำให้ได้รับความไว้วางใจว่าน่าจะมีความปลอดภัยในระยะสั้นสำหรับเด็กๆนะครับดังนั้นวันนี้ครับเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยกล่าวถึงในเรื่องของคำแถลงของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับลงเกี่ยวข้องกับการ พูดถึงเรื่องของโควต้าในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับเด็กกลุ่มเสี่ยงนะครับจากข้อมูลเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นจากราชวิทยาลัยกุมารแพทย์หรือว่าข้อมูลในทั่วๆไปเราสังเกตเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มเด็กเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อ ในการติดเชื้อโควิดเนี่ยน้อยมาตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยที่จะแสดงอาการหรือว่าติดเชื้อแสดงอาการก็อาจจะมีไม่เยอะมากนั่นแปลว่าเวลาเกิดอาการเจ็บป่วยเนี่ย เด็กมักจะหายได้ดีแล้วก็เด็กมักจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับข้อมูลตั้งแต่ 1 เมษายนที่ผ่านมาจนถึง 21 กรกฎาคมนะครับมีเด็กติดเชื้อประมาณ 43,000 รายนะครับและก็มีเด็กที่เสียชีวิตประมาณแค่เพียง 6 รายเท่านั้นเองในขณะที่ผู้ใหญ่นี่มีเสียชีวิตอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนมากณปัจจุบันเนี่ยทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์ก็บอกว่าการจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยขอให้คำนึงโดยเฉพาะในเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับคำว่าเด็กกลุ่มเสี่ยงเป็นอย่างนี้ครับเช่นมีโรคอ้วนนะครับตามข้อมูลนี้นะครับมีโรคทางเดินหายใจเรื้อรังอย่างเช่นโรคหอบหืดที่ยังควบคุมไม่ได้ก็คือยังต้องพ่นยายังต้องไปห้องฉุกเฉินอยู่นะครับ โรคทางเดินหัวใจและหลอดเลือดอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องเช่นโรคหัวใจตีบอะไรประมาณนี้นะครับของเด็กนะครับโรคไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ นะครับโรคเบาหวานในเด็กนะครับโรคทางพันธุกรรมหรือโรคกลุ่มดาวน์ซินโดรมหรือกลุ่มที่มีภาวะบกพร่องทางด้านระบบประสาทอย่างรุนแรงหรือเด็กพัฒนาการช้านะครับความหมายก็คือว่าความจำเป็นในการฉีดวัคซีนของโควิดในเด็กเนี่ยเราประเมินเหมือนวัคซีนในผู้ใหญ่ไม่ได้เนื่องจากว่าเด็กเนี่ย มีโอกาสที่จะป่วยน้อยนะครับเท่าที่เราติดตามคนไข้เป็น Home Isolation นะครับเด็กที่มีการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เริ่มมาจากการติดเชื้อของผู้ใหญ่จากในบ้านที่ไปทำงานแล้วก็กลับมาในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเด็กจะบอกว่าเป็น ที่สาเหตุในการแพร่เชื้อคงจะไม่ใช่น่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางที่ได้รับเชื้อมาจากผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งดังนั้นพวกเราทุกคนก็เลยมีข้อกังวลใจหรือมีข้อสรุปในความเห็นนะครับว่าเด็กจำเป็นต้องฉีดหรือไม่นะครับเมื่อย้อนกลับไปดูข้อมูลของไฟเซอร์เมื่อวันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเป็นการรวบรวมข้อมูลของ CDC ได้เป็นการรวบรวมข้อมูลของโมเดอร์นากับไฟเซอร์ซึ่งผมจัดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นอย่างในกรณีของการฉีดนะครับในเด็กอายุ 12 ถึง 15 16 ถึง 25 ปีครับเก็บรวบรวมเด็กก็อยู่ราวๆประมาณ 1,400 คน แล้วก็อายุถึง 25 ปีก็ประมาณ 10,000 คน เพราะว่าเราอนุญาตให้ฉีดโมเดอร์นากับไฟเซอร์อยู่แล้วตั้งแต่อายุ 18 ปี เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเยอะนะครับถ้าดูเปรียบเทียบง่ายๆครับก็จะพบว่า ในกลุ่มเด็กอายุน้อยเนี่ยจะมีเรื่องของอาการเวียนหัว มีอาการเป็นลมคือ syncope นะครับประมาณ 20% นะครับส่วนหนึ่งก็คือเรียกง่ายๆ คือกลัวเข็มประมาณนั้น หรือมีอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างนะครับแล้วก็มีคลื่นไส้อาเจียน มีอาการซีดคือหน้าซีด ก็เหมือนคล้ายๆ กลุ่มอาการของการกลัวเข็มกลัววัคซีนนั่นเองก็เป็นลมนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปบีบบังคับลูกหลานนะครับก็ขอให้เขาเป็นไปด้วยอย่างน้อยก็คือเขาเห็นด้วยในการฉีดวัคซีนนะครับเพราะอย่าลืมว่าเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปชี้นำโน้มนำได้เหมือนในพวกเราในสมัยก่อนแล้วนะครับต้องให้เขาตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะครับจำเป็นมาก มีอาการปวดหัวมีการคลื่นไส้อาเจียนในขณะที่เด็กโตหน่อย 16-25 ปีก็มีลักษณะ คล้ายๆกันเลยเวียนหัวนะครับส่วนในเรื่องของการเป็นลมเนี่ยนะพอเด็กโตหน่อยก็เกิดเป็นลมน้อยนะฮะนั้นแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วอาการที่เกิดขึ้นของเด็กส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการกลัวเข็มอะไรประมาณนั้นนะครับสิ่งที่น่าสนใจอะครับเราได้มีการติดตามเคสอย่างในกรณีนี้เนี่ยมีการติดตามพบว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยมีการรายงานเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบซึ่งภาวะทั้งสองอันนี้ครับพบว่าในการติดตามเคสจำนวนมากนะครับ จากการสรุปของการติดตามเนี่ยพบว่าการเกิดอาการเหล่านี้เนี่ยนะครับพบว่าเกิดในเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่า 30 นะครับประมาณสักเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ myocarditis คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ pericarditis คือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับภาวะแบบนี้เกิดขึ้นได้น้อยนะครับแต่ว่าเริ่มมีรายงานจากการฉีด mRNA คำถามคือเยอะแค่ไหนนะครับมีการฉีดแล้วก็วัดปริมาณ dosing ที่ฉีดร้อยละ 52.5 คือครึ่งหนึ่งของคนที่มีอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยเกิดขึ้นในคนที่อายุน้อยกว่า 30 จะเรียกง่ายๆก็คือว่าถ้าอายุน้อยเนี่ยต้องเป็นข้อควรระวังว่ามีโอกาสที่จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือไม่นะครับต่อคำถามถัดมานะครับเพราะเรารู้แล้วว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นก็มีด้วยกันหลากหลายมากๆนะครับเปรียบเทียบไปแล้วครับ พบว่าเปรียบเทียบระหว่างไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับถ้าเป็นเข็ม2นะครับโอกาสในการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะมากกว่าเข็มแรกโดยที่ไฟเซอร์เกิดน้อยกว่าก็คือเข็มแรกเนี่ยเกิดประมาณ 1.2 คนใน 1 ล้านโดสที่ฉีด แต่พอเข็ม 2 ก็จะเกิดขึ้นประมาณสัก 10 คน หรือเรียกว่าประมาณ 1 ในแสน แต่โมเดอร์นาเนี่ยครับเกิดขึ้นมากกว่าเพียงเล็กน้อย ผมว่าในนัยยะของข้อมูลทางสถิติก็คือว่า มันก็ยังมีความปลอดภัยมากๆนะฮะต้องบอกเลยว่าเกิดขึ้น 1 ในล้านเนี่ยถือว่าน้อยมากๆ ขอให้คิดถึง นะครับในเรื่องของการปกป้องมากกว่า เพราะว่าคนที่เป็นโรคโควิดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการเกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมากกว่าการฉีดวัคซีนอีกนะครับนี่คือประเด็นตรงนี้นะครับมากกว่า ดังนั้นขอให้ทุกคนชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสีย ถ้าคุณคิดว่าครอบครัวมีโอกาสเสี่ยงกับการเป็นโควิด การฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาซึ่งได้รับการรับรองในเด็กที่อายุตั้งแต่ 12 ปีคือเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็คิดว่าต้องมองในแง่ของประโยชน์มากกว่าโทษนะครับ ทีนี้ต่อคำถามที่ตามมาก็คือว่า เมื่อเราพิจารณาแล้วว่าเนี่ยว่าวัคซีนสามารถเกิดความเสี่ยงได้ แต่เกิดได้น้อย โดยเฉพาะเกิดได้น้อยก็ในนี้เขาสรุปรายงานนะครับว่า FDA ณ ปัจจุบันคือองค์การอาหารและยาของอเมริกาเนี่ยได้พยายามที่จะ พูดจากับตัวไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับให้พยายามที่จะทำการศึกษาในประชากรเด็กกลุ่มใหญ่ ในเด็กกลุ่ม 5 ปีถึง 11 ปีนะครับเพราะจากข้อมูลในปัจจุบันนะครับไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ยตอนนี้กำลังที่จะอยู่ในกระบวนการในการที่จะขอขึ้นทะเบียนฉุกเฉิน ให้สามารถจะฉีดวัคซีนได้ในเด็กอายุ 5 ปีถึง 11 ปีนะครับแต่องค์การอาหารและยา ย้อนกลับไปคุยนะครับว่ามีโอกาสไหมที่จะสามารถเพิ่มจำนวนการทดสอบการฉีดวัคซีนในประชากรเด็กในกลุ่มใหญ่มากขึ้น เพื่อให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นว่า พอฉีดในประชากรกลุ่มใหญ่แล้วเนี่ยภาวะแทรกซ้อนที่เกิดน้อยๆเนี่ยมันจะ ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะทำให้เขาเห็นได้ดีขึ้นหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นข้อกรณีในการตัดสินใจได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับทีนี้คำแนะนำของ FDA ก็บอกว่าทำไมเราต้อง expand ในเรื่องของการศึกษาในเด็ก เพราะว่าเรารู้ว่าณปัจจุบันไฟเซอร์กำลังเข้ามาในประเทศไทย แล้วเชื่อว่าพ่อแม่หลาย ๆ คนอาจจะมีกำลัง หรือมีโอกาสที่จะเอาลูกตัวเองไปฉีดไฟเซอร์ ก็อยากให้พิจารณาตรงประเด็นนี้เป็นสำคัญด้วยว่า ในเด็กเล็ก ๆ ในอเมริกาเนี่ยครับก็ยังเป็นข้อคำถามข้อกังวลใจของตัว FDA อยู่ว่า จำเป็นหรือไม่ที่ต้องฉีดวัคซีน เนื่องจากว่าเด็กก็มีภาวะผลข้างเคียง หรือมีอาการที่เกิดขึ้นจากโควิดค่อนข้างน้อยครับในถามถึงความกังวลของโรคของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับเป็นการอักเสบของหัวใจเนี่ยเขาพบว่าหลังจากที่เด็กกลุ่มนี้ได้รับการรักษาเนี่ยเขาบอกว่า recover very well นั่นหมายความว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบเนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้ แล้วก็เด็กก็สามารถกลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ประเมินในเรื่องของความเสี่ยงในการติดเชื้อเป็นหลักเป็นสำคัญนะครับ เพราะยังไงก็ตามก็เป็นโรคที่ยังรักษาได้ เอาให้ FDA เนี่ย Delay การอนุมัติในการฉีดวัคซีนในเด็กอายุ 5-11 ปี สิ่งที่ตามมาก็คือว่าจะทำให้การอนุมัติซึ่งเขาเชื่อว่าจะอนุมัติในเดือนกันยายนก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้ครับอาจจะเกิดการ delay ไปบ้างในกลุ่มเด็กอายุน้อย แต่อย่าลืมว่าเด็กก็เวลาติดโควิด Home Isolation เนี่ยก็มักจะอยู่ในลักษณะของ OPD คือไม่มีอาการอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ดีขึ้นเหมือนไข้หวัดธรรมดาอะไรประมาณนั้นนะครับ ฉะนั้นการที่มีการยับยั้งกระบวนการขออนุมัติเนี่ยก็จะทำให้การฉีดวัคซีนอนุมัติการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีเนี่ยอาจจะล่าช้าไปบ้าง นะครับแล้วก็จะล่าช้าตามๆมา เพราะว่าอเมริกาถ้าล่าช้าแล้วประเทศอื่นๆก็ล่าช้าไปด้วยนะครับแต่อย่าลืมว่าวัคซีนเนี่ยถึงเวลาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแค่คลิกนิ้วว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติแค่นั้นเนี่ยก็สามารถฉีดได้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการที่แตกต่างจากสมัยก่อน ซึ่งเรายังไม่ได้วัคซีนไฟเซอร์มาใช้นะครับฉะนั้นเนี่ยในกรณีต่างๆ เหล่านี้ครับอยากให้ประเมินดีๆว่าความคุ้มค่าในการฉีดเป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันนะครับข้อมูลจากไฟเซอร์ในเว็บไซต์ของไฟเซอร์เองก็ระบุได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับว่าไฟเซอร์ในปัจจุบันเนี่ยครับ เตรียมตัวที่จะอนุมัติในเวอร์ชันใหม่ประมาณการกันยาเช่นเดียวกันนะครับต่อคำถามต่อมานะครับว่าไฟเซอร์เนี่ยเป็นทำให้เกิด magnetic หรือเปล่านะครับมีข่าวว่าเอาไปติดที่แขนแล้วมันสามารถจะมีแม่เหล็กอะไรติดอยู่นะครับคำตอบใน CDC ของอเมริกาบอกแล้วนะครับว่าไม่จริงนะครับเป็นข่าวลวงนะครับเพราะว่าถ้าจริงไปแล้วก็ต้องมีคนโชว์คลิปมากมายต่างๆนะครับไม่ได้มีสารอะไรก็ตามที่ทำให้มันสามารถจะดูดกับแม่เหล็กได้ ว่าต่อคำถามที่ว่าแล้วถ้าฉีดวัคซีนโควิดไปแล้วเนี่ยในอนาคตจะตั้งครรภ์หรือมีบุตรได้ไหมคำตอบก็คือว่าสามารถที่จะมีบุตรได้นะครับยังไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าจะทำให้เกิดปัญหาการตั้งครรภ์เพียงแต่คำแนะนำในปัจจุบันก็คือว่าถ้าอยู่ในระยะ 12 สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ก็เด็กกำลังพัฒนาสมองใช่ไหมก็รอไปก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดูความจำเป็นเป็นรายๆไปนะครับคำถามต่อมาก็คือว่าวัคซีนนี้มันเป็นเปลี่ยนโครงสร้าง DNA เราไหมนะครับคำตอบก็คือไม่เพราะว่ามันอยู่ในภายนอกมันไม่ได้กลืนกินเข้าไปอยู่ ในนิวเคลียสหรือใจกลางของตัวเซลล์ของแต่ละคน ดังนั้นในนิวเคลียสก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะฮะก็เป็นข่าวลวงที่เขา ส่งต่อๆกันมาและสุดท้ายครับคำถามคือว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย มันทำให้การตรวจ test แบบ rapid test เราทำบวกไหมคำตอบก็คือไม่ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน เพราะว่าเวลาเราทำ test เนี่ยเรา specific กับตัวเชื้อ แต่ในขณะที่วัคซีนเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นของภูมิต้านทาน เพราะฉะนั้นมันมาคนละเส้นทางเดียวกันนะครับงั้นก็ต้องเป็นคำแนะนำแบบนี้นะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ สอบถามได้ทั้งหลังไมค์ทั้ง Facebook และก็ YouTube นะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีราตรีสวัสดิ์ครับ